สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม โควิดก็หายแล้ว วันหยุดก็เหมือนเดิมฮะ หน้าที่ทำสวนวนไป ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าได้ประมาณ 70% แล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องตัดต้นมะม่วงทิ้งนะครับ เพราะว่าปลวกมันกิน งงมากเลย กินแบบสดๆเลยฮะ สุดยอดจริงปลวกฮะ แล้วเนี่ยพี่ๆครับ ตัดแล้ว สวยงามครับ สวยงาม ตัดแล้วครับ นี่ตัดแล้ว นู่นเหลืออยู่ฝั่งโน้นนะ ยังรกอยู่ครับเนี่ย ทางนี้ยังรกอยู่เลยครับเนี่ย ทางนี้ยังรกอยู่เลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งฮะ ทำคลิปนี่ครับ เดี๋ยวพามาดูต้นมะม่วง ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกผักเนาะ เนี่ยครับ ที่ปลูกผัก นี่ครับต้นมะม่วง มันโดนลมแล้วมันเอ็นตรงเนี้ยครับ เนี่ยปลวกกินครับเนี่ย เนี่ยปลวกกินจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ย คือถ้าดันต้นมาทางนี้คือ ไม่รอดครับ ไม่รอด ว่าจะตัดอยู่ครับ เดี๋ยวต้องหามีดอิโต้ เดี๋ยวเข้าไปหามีดอิโต้ก่อน ผมซื้อมาอยู่นะครับ นี่ต้นมะขาม ลูกนี้ ลูกขนุนลูกนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของล็อตที่ 3 ฮะ น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่า ไม่น่าจะใหญ่กว่านี้แล้วนะ เพราะว่าตัวนี้มีหำออกมาแล้ว น่าจะมีลูกออกมาให้กินเรื่อยๆนะ เห็นไข่หำมันนะ ใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องตัดต้นไม้อีกนะครับ ยังไม่ได้ตัดต้นไม้เลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดต้นไม้เลย คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ช่องนี้อร่อยแน่ฮะ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม